อาจารย์นั้นสอนทางด้านที่โรงเรียนดารากรนะคะ วิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้มาไกลแต่ว่าพร้อมแล้วสำหรับการให้พวกเราได้รับทราบเรื่องราวที่ลึกซึ้งนะคะในเวลา สิบ นาทีในเรื่องของ Mind Map ด้วยนะคะในเรื่องของการเรียนวิทยาศาสตร์ เรียนเชิญอาจารย์ระวิวรรณ ทองศรีแก้วค่ะ
นะคะสวัสดีอีกครั้งนะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะพอดีในวันนี้นะคะก็อยากจะมาแบ่งปันอีกแล้วนะคะเรื่องของ Mind Map ทีนี้ Mind Map ที่ดิฉันลองเอาไปใช้ดูเนี่ยนะคะก็จะเป็นเท้าความก่อนเลยว่าเคยลองทำ map มาด้วยตัวเองมาก่อนตอนเราอยู่ม.ปลายอะค่ะรู้สึกว่าเรียนหนักมากแล้วเนื้อหายิ่งเรียนยิ่งเยอะยิ่งเรียนยิ่งเยอะจำอะไรไม่ได้เลยก็ลองทำ Mind Map ของตัวเองด้วยความรู้สึกของตัวเองว่าเราจะจัดลำดับเนื้อหายังไงดีให้มันง่ายเข้านะคะแล้วตอนเรียนระดับมหาวิทยาลัยเราก็ยังใช้อยู่ จนกระทั่งเรามาเป็นครูเวลาเราจะสรุปเนื้อหาให้นักเรียนเนี่ยเราก็จะลองใช้ Mind Map ดูว่าเราจะสรุปเนื้อหาอย่างไรให้นักเรียนเข้าใจ แต่ทีนี้พอเรามาศึกษาเรื่องของการทำงานของสมองมากๆเข้า ก็จะมีหลายตำราเขาจะเขียนถึงเรื่องของ Mind Map ที่ถูกต้องตามหลักการของคุณโทนี่บูซานเราก็ย้อนกลับไปอ่านเอกสารหรือตำราของคุณโทนี่บูซานอีกว่ามันคืออะไรปรากฏว่า นะคะคุณโทนี่บูซานเนี่ยเขาคิด Mind Map แบบรูปแบบนี้มาได้ตั้งสามสิบกว่าปีมาแล้ว แล้วหนูก็คิดว่าแล้วเราไปอยู่ที่ไหนมาเราไม่รู้จัก Mind Map แบบนี้นะคะแล้วก็เราก็สืบเสาะต่ออีกว่าแล้วในประเทศไทยเนี่ยใครบ้างที่เขาใช้ Mind Map แบบนี้บ้างนะคะก็มาพบกับ หนังสือของท่านอาจารย์ธัญญาก็เลย ตัดสินใจมาอบรมนะคะซึ่งระยะเวลาที่มาอบรมตอนนั้นเนี่ยก็คือเป็นเดือนพฤศจิกาเมื่อปีที่แล้วก็คือปีห้าสิบ แต่ช่วงระยะเวลานั้นเกือบปีอะค่ะก็ไม่อยากให้เสียเวลาเราก็ลองใช้ด้วยตัวเองลองผิดลองถูกด้วยตัวเองอะค่ะ นะคะก็คิดว่าเนี่ยค่ะแล้วก็เลยรู้จักกับคุณโทนี่บูซานทางหนังสือนะคะแล้วก็อ่านหนังสือของท่านนะคะ ทีนี้ก็ดูไปดูมาจากที่เราสอนชีววิทยาด้วยนะคะไอ้เจ้าหน้าตาของ Mind Map เนี่ยมันก็คือเหมือนเซลล์ประสาทของเรานั่นเองเซลล์ประสาทก็คืออยู่ในสมองของเรานั่นเองก็คือพูดง่ายๆคือแก่นกลางมันก็คือตัวเซลล์ ส่วนเส้นใยประสาททั้งเดนไดรต์และแอกซอนก็คือส่วนของกิ่งต่างๆที่แตกกระจายออกมายิ่งแตกเท่าไหร่ใช่ไหมคะเดนไดรต์ยิ่งแตกเท่าไหร่ใยประสาทแตกเท่าไหร่เราก็จะยิ่งฉลาดเท่านั้นแล้วก็เชื่อมโยงความรู้ได้มากเท่านั้นก็เลย ศึกษาอย่างจริงจังนะคะแล้วก็ได้อบรมแล้วนะคะทีนี้นะคะการบันทึกแบบเดิมๆของนักเรียนไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนไหนก็ตามเด็กๆก็จะต้องหัดบันทึกด้วยวิธีการที่เอาหนังสือมากางใช่ไหมคะแล้วก็จดลงไปในกระดาษ ทีนี้ยิ่งจดยิ่งเยอะยิ่งจดยิ่งเยอะจดทิ้งจดขว้างจดทิ้งจดขว้างไม่ได้นำการจดนั้นมาใช้ประโยชน์เลยนะคะ ก็เลยลองคิดให้นักเรียนลองทำ Mind Map ก่อนซิกว่าเขาจะมาถึงมือเราเนี่ยเขาผ่านระบบการศึกษามาประมาณไม่ต่ำกว่า เจ็ดถึงแปด ปี เขาก็จะมี Mind Map รูปแบบเดิมๆซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้มันคือ Concept Map ก็คือวิธีการก็คือว่าเอาอะไรก็ตามไปไว้ตรงกลางแล้วก็หาอะไรมาครอบไว้ แตกไปครอบไว้แตกไปครอบไว้แตกไปครอบไว้เมื่อทำเสร็จแล้วไอ้เจ้า Mind Map ตัวนี้มีค่าอยู่เพียงอย่างเดียวก็คือไปแลกกับคะแนนที่อาจารย์เขาจะให้ในแต่ละวิชา แต่เด็กไม่เคยเอากลับเอา Mind Map ตรงเนี้ยกลับมาอ่านอีกครั้งหนึ่งว่ามันมีประโยชน์อะไรกับชีวิตเขา แล้วบางทีเนี่ยตอนช่วงเย็นเนี่ยค่ะถ้าเกิดไปในห้องเรียนเนี่ยจะเห็นไอ้ก้อน Mind Map เนี่ยที่เขาทำส่งเสร็จแล้วอะค่ะขยำเต็มไปหมดเลยแล้วก็เวรก็กวาดใส่ถังขยะแล้วก็เอาไปทิ้ง ก็เลยให้เด็กๆเขียน Mind Map ของเขาก่อน เป็นอย่างนี้เลยนะคะ ก็คือรู้เลยว่าเด็กไทยเราเนี่ยจับประเด็น อะไรไม่ได้เลยเราก็มีวิธีการก็คือไม่ขังก็ได้เอาตรงกลมๆก็ได้เราก็บรรยายอะไรไปหรือลอกเข้ามา แล้วก็ย่อความเอานะคะ นะคะเด็กๆเขาก็เขียนของเขาไปอย่างเงี้ยค่ะ พอเรามาเรียนเรื่องเกี่ยวกับสมองกับการเรียนรู้เราทราบเลยว่า Mind Map นั้นเป็นส่วนที่ช่วยให้สมองซีกทั้งซ้ายและขวาทำงานร่วมกัน นะคะซีกซ้ายทำงานเกี่ยวกับการที่เราประมวลคำเป็นภาษา เป็นคำเป็นคำเป็นคำส่วนซีกขวาของเราเนี่ย ทำในเรื่องของสีรูปภาพนะคะเพราะสมองของเราจดจำสิ่งที่เป็นสีมากกว่าหนูเคยถาม คนนวดนะคะที่ที่นวดประจำเนี่ยเขาไปตาบอดทั้งคู่คนนึงตาบอดตั้งแต่เกิดอีกคนนึงตาบอดตอนอายุสิบสาม หนูถามเขาเลยว่าฝันของคุณเน่ยเป็นสีอะไรคนที่ตาบอดตั้งแต่เกิดเขาบอกว่าฝันไม่มีสีแล้วไม่ค่อยเคยฝัน แต่คนที่ตาบอดตอนอายุสิบสามบอกว่าฝันของพี่ยังมีสีอยู่ นะคะ ก็เลยคิดว่าสีเนี่ยมีความจำเป็นกับการ อยู่รอดของเราและการใช้สมองของเราด้วยนะคะ ทีนี้อันนี้อันนี้เป็นรูปโต๊ะของเด็กที่โรงเรียนเลยค่ะ นะคะ คือก็ย้อนกลับไปเลยว่าเด็กๆชอบวาดมากกว่าเขียน แต่เผอิญว่าการศึกษาของเราให้เด็กทำไมคะเขียนมากกว่าวาด ทุกตัวเป็นแบบนี้ทุกวันที่ห้าธันวาก่อนก่อนปิดวันที่ห้าธันวาโรงเรียนจะมีงาน Big Cleaning Day เด็กๆไม่ต้องทำอะไรค่ะกระดาษทรายหนึ่งอันขัดโต๊ะค่ะ และอีกปีหนึ่งกลับมาก็ต้องทำไมคะ Big Cleaning Day อีกครั้ง เด็กๆชอบวาดมากกว่าเขียน เด็กๆบางคนบอกว่าวาดไม่เป็น แต่จริงๆถ้าเกิดเราเราบอกเขาได้ positive คำพูดที่เป็นบวกเขาจะพยายามวาดได้ นะคะ ก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ง่ายๆเลย นะคะสมองจะเรียนรู้เมื่อมีความหมาย ก็บอกก่อนเลยว่า Mind Map นั้นมีความหมายอย่างไรต่อเขา แล้วก็บอกวิธีการจำง่ายๆเลยบอกว่าไม่ต้องคิดอะไรมาก เอา เอ สี่ ไม่มีเส้นทำไมถึงไม่มีเส้น ก็เพราะว่ามันจะได้เชื่อมโยงได้ทำไมถึงตรงขวางก็เพราะ การมองของเราทำไมคะอยู่ในแนวขวางไม่ต้องมองข้างบนไม่ต้องมองข้างล่างมองทีเดียวเห็นหมดเลย นะคะ แล้วอ่ะถ้าอยากเรียนเรื่องของพลังงานไม่ต้องคิดอะไรมากเลยลูกนึกว่านึกเลยว่าถ้าบอกว่าคำว่าพลังงาน เราจะนึกถึงรูปอะไร ก็เขียนรูปอันนั้นลงไปเลยตรงกลางไม่ต้องคิดว่าผิดหรือถูกเขียนลงไปเลยหลังจากนั้นก็แตกแตกแตกออกมาแล้วทุกครั้งก็จะบอกเห็นไหมคะถ้าเกิดสมมติว่าวาดภาพแทนตัวหนังสือเอาทำไมล่ะก็สมองจำภาพได้ดีกว่าตัวหนังสือทำไมเราถึงชอบดูทีวีมากกว่าการอ่านหนังสือ นะคะแล้วทำไมอ่ะต้องต้องอยู่เหนือเส้นด้วยล่ะคะครูเด็กๆก็ถามอยู่ใต้เส้นไม่ได้เหรออ่ะเธอเคยเห็นไหมว่าถ้าเกิดเมื่อใดก็ตามเราครูเขียนชื่อใครก็ไม่รู้ไม่สำคัญเลยในโลกครูแค่เขียนขีดเส้นนักเรียนจะสนใจ ข้อความที่อยู่เหนือบนเส้นเพราะเราถูกสร้างมาให้ชนะสมองเราถูกสร้างมาให้ชนะเราจะต้องดูอะไรที่เหนือกว่าเสมอ แล้วทำไมถึงมองสีหรือขาวดำ ก็บอกเลยว่าถ้าวันนี้ครูมีทีวีขาวดำเครื่องหนึ่งแจกให้ฟรีเลย ใครจะเอาไหมใครจะเอามั่งเด็กๆก็บอกไม่ค่ะที่บ้านหนูมีทีวีสีแล้วนะคะก็ต้องบอกเขาเป็นอย่างเงี้ยเพราะเด็กๆเขาจะถามเยอะมากๆเลยเพราะเรามาเปลี่ยนชีวิตเขาใหม่ที่เขาเคยทำมาแล้วประมาณ เจ็ดแปด ปีนะคะ พอสอนเรียบร้อยละ ก็ลองให้เขาเขียน Mind Map อันแรกของเขา นะคะเขียนถูกเขียนผิดเขียนอะไรบ้างเราก็ไม่เป็นไรอ่ะเขียนกันสงสัยบ้างถูกไหมคะผิดไหมคะเราก็ต้องให้กำลังใจเขาไม่เป็นไรลองเขียนมาก่อนนะคะพอเขียนมานานๆเข้านานๆเข้านะคะก็เอามาส่งครูหน้าที่ของครูก็ทำไมคะตรวจและให้คะแนนส่งงานกลับไปให้เขาครูจะทราบค่ะว่าเขาทำไม่ถูกต้องจุดไหนแต่เขาไม่ทราบค่ะว่าเขาทำไม่ถูกต้องจุดไหนแต่ทราบเพียงว่า ได้กี่คะแนนนะคะ แล้วเราจะทำยังไงดีก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไงดีก็เลยให้เขาเอากระดาษร้อยปอนด์มาคราวนี้เราทำเป็นกลุ่มเลย ลองเขียน Mind Map ที่ลูกคิดว่ามันใช่มันถูกต้องจากในหนึ่ง หนึ่งหน่วยการเรียนเขียนมาเลยเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องโครงสร้างนะคะเป็นเรื่องของโครงสร้างของของระบบลำเลียงของพืช เอากระดาษมาเขียนเลยเขียนแล้วก็ตามแต่เขาเขาจะว่ายังไงก็ช่างถูกผิดไม่เป็นไร หลังจากนั้นนะคะเมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องนำผลงานทุกอันนะคะนำผลงานทุกอันมาติดบนกระดานแล้วก็ให้ทุกคนร่วมอภิปรายว่าถูกหรือผิดอย่างไร นะคะแล้วเราก็จะได้ชี้ให้เด็กถูกว่าเอาที่ถูกนั่นคืออะไรนะคะก็ทำไปเด็กๆเขาก็ช่วยกันอภิปราย อันนี้ก็ไม่ถูกนะคะคือตรงกลางนี่ใหญ่มากก็ต้องบอกเขาอันนี้ไม่มีอะไรเลยนะคะมีแต่รูปมากเลยนะคะแต่ว่าแต่เขาก็ภูมิใจอะค่ะที่เขาเป็นเราก็ต้องให้กำลังใจเขานะคะก็ภูมิใจกันสุดท้ายมาพอพัฒนาเรียบร้อยแล้วก็เลยลองให้เขียน Mega Mind Map เลย โดยหนึ่งคนต่อหนึ่งแผ่น โดยหนังสือที่ให้เขียนมีมีอักษรประมาณหนึ่งร้อยหน้า นะคะหนึ่งเล่มเลยนะคะเรื่องของเซลล์เด็กๆเขาก็จะเขียนอย่างเงี้ยค่ะจะมีส่วนที่เชื่อมโยงของเขาก็ดีขึ้นจากที่เราพัฒนาก็ดีขึ้นนะคะเป็นเครื่องมือที่ดีขึ้น ทีนี้พอเราทำของเราวิชาเดียวเนี่ย แต่อย่าลืมว่าเด็กๆเขาเรียนวิชาอื่นอีกตั้งแปดวิชาที่นอกเหนือจากเราแล้วเราทำยังไงล่ะคะเมื่อเราเป็นแค่คนเดียวแต่คนอื่นๆเขาทำแบบเดิมอยู่ก็เลยคิดว่าเราต้องกระจายความรู้ขยายผลให้กับครูในกลุ่มสาระอื่นในวิชาอื่นด้วยก็เลยจัดสัมมนาหรือเป็นเวิร์กช็อปเล็กๆให้ครูกลุ่มสาระอื่นเขานำไปใช้ด้วย พอนำไปใช้เสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้เป็นไปด้วยกันทั้งระบบ ไม่ใช่วิชาเราถูกวิชาเดียววิชาอื่นผิดมันก็ไม่มีประโยชน์สำหรับเด็กทีนี้ก็พัฒนาทุกอันเลยนี่ในโครงงานวิทยาศาสตร์จะจะวางแผนว่าจะทำยังไงต่อไป นะคะอันนี้ฟ้อนเล็บก็ยังทำได้ นะคะภูมิปัญญาชาวเหนือเล็บง้อนงามเลยนะคะ สมการก็ได้ นะคะ ภาษาสังคมก็ได้แตกไปเถอะถูกผิดไม่เป็นไร เรียงความเมื่อก่อนเรียงความยาวเหยียดอ่านไม่ออก ก็บอกอ่ะวางแผนจะเรียงความสักอันหนึ่งซิทำยังไงอ่ะคราวนี้เรียงความมีอะไรบ้างล่ะ นะคะขั้นเริ่มขั้นสรุปเนื้อเรื่องก็ว่าไป นะคะ แล้วก็จะเป็นเรื่องของศิลปะวิชาศิลปะก็ใช้ทำ tense ในภาษาอังกฤษก็ได้นะคะหรือสุดท้ายมาวิเคราะห์เรื่องของคนนะคะเรื่องของอะไรต่างๆแล้วก็พอทำเสร็จละนะคะได้เป็น mega mind map ละเราก็ไปติดตามห้องตามที่ว่างเพราะว่าสมองของเราเนี่ยรับรู้แบบที่เรารู้สึกตัวเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น unconscious เราไม่รู้สึกตัวเราจะ memory เนี่ยรอบๆตัวเราเนี่ยนะคะมันมันก็เลยให้เขาไปติดเพื่ออย่างน้อยจะได้ซึมซับเข้าไปนะคะแล้วก็มีอุปสรรคเนี่ยค่ะในการทำก็คือนักเรียนไม่คุ้นกับ mind map ของเราจับประเด็นเนี่ยจะยากก็คือต้องเหมือนว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรพยายามให้เขาจับได้คำมูลก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาไม่เข้าใจ เส้นแล้วก็ภาพบางทีกังวลแล้วก็กังวลว่าถูกต้องหรือไม่วิธีการก็คือบอกบอกเด็กเลยว่าไม่ต้องคิดว่าถูกหรือผิดเพียงแค่ว่า Mind Map ของเรากลับไปอ่านและเรารู้เรื่องสิ่งนั้นก็ใช้ได้แล้วนะคะประโยชน์ก็คือมีมากเลยเด็กๆก็จะเขียนมาบอกเนี้ยค่ะมีประโยชน์อะไรบ้างควรทำต่อไปนะคะทำให้จำดีขึ้นนะคะ Mind Map ใช้ต่อไปจดจำเนื้อหาได้สนุกนะคะอันนี้เป็นข้อคิดเห็นของเด็กทั้งนั้นนะคะไม่ใช่ของคุณครูเลย สนุกเนื้อหาเป็นระเบียบเข้าใจง่ายเรียนรู้ฝึกทำบ่อยๆแล้วกลับไปอ่านก็มีประโยชน์เป็นการทบทวนใช้สีนะคะมีสมาธิเพิ่มเติมความรู้แล้วก็ทุกครั้งที่หลังเรียนจบก็จะดีมากนะคะขอขอขอบพระคุณนะคะอันนี้เป็นผลึกน้ำนะคะที่ชาวญี่ปุ่นเขาเขียนคำว่าขอบคุณนะคะก็แทนคำขอบคุณนะคะจาก คนเชียงใหม่นะคะแล้วก็หวังว่านะคะสิ่งที่ดิฉันพูดในวันนี้ก็จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะคะไม่มากก็น้อยนะคะแล้วเจอกันโอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ